โอเค วันนี้เรามาตะลุย Mbox Karaoke นะครับ ที่บริษัท Mbox Multimedia นะครับ อันนี้ ผู้พัฒนาโปรแกรมคาราโอเกะมากกว่า 20 ปีนะครับ อันดับ 1 ยอดขายอันดับ 1 นะครับ Mbox Multimedia ครับ ไป ครับ น้องเปิ้ลนะครับ sahaav Sound System วันนี้เราก็มาบุก Mbox Karaoke นะครับ Mbox Karaoke นี่ เป็น ผู้พัฒนาโปรแกรมคาราโอเกะโปรแกรมคาราโอเกะนะครับเข้าใจนะฮะว่า Mbox Karaoke นี่ นำไปใช้แล้วซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ ลูกค้าผู้ประกอบการเนี่ย ได้ประโยชน์จาก Mbox Karaoke เยอะมากเลยนะครับ บริษัทแกรมมี่ไอบริษัทต่างๆทั้งหลายแหละเนี่ยที่ว่าไปใช้แล้วเราต้องแนะนำให้ลูกค้าซื้อลิขสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พัฒนามาเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Mini Spark Mini-Spark นะฮะเล่นเพลงจากคาวของลูกค้านะครับนะครับ อันนี้ สามารถจะใช้ คีย์บอร์ดไร้สายนะครับ ซึ่ง พัฒนามาเป็นระบบ touchpad นะฮะสามารถ touch ได้เลยไม่ต้องใช้เมาส์ให้มันยุ่งยากก็ใช้ตัวนี้ตัว touch นี่เลย แล้วก็มีสกรีนบอกเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่ ตัวคีย์บอร์ดนี่เลย เพราะฉะนั้นใช้ง่าย แล้วก็ดูหรูดูสวยด้วยนะครับ กลางคืนนี่ก็ มีแสงด้วยทำให้หาง่ายค้นหาเพลงง่ายพร้อมกันนั้นนะ ก็ยังนำเรื่องของระบบ iOS ในการใช้แท็บเล็ตควบคุมในการใช้ สมาร์ทโฟนในการควบคุมในการ เลือกหาเพลงสั่งเพลง ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาเพลง ไม่ว่าจะเป็นการลด volume นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียง ไม่ว่าจะเป็นการตัดเสียงร้องนะครับ หรือการจัดการ ฟังก์ชันต่างๆ ด้วย smart ด้วยแท็บเล็ตเนี่ยมันก็จะง่ายสนุกนะครับ วันนี้เรามาตะลุยคลับไมโครโฟนกันนะครับ เป็นคาราโอเกะที่ ผมคิดว่าน่าจะทันสมัยที่สุดณปัจจุบันนี้แล้วนะฮะทันสมัยยังไงแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ นี่อย่างเนี้ยนี่ทางเข้าคลับไมโครโฟนเนี่ยนะครับ เราจะขอถือโอกาสโปรโมทร้านด้วย เพราะว่าถือว่าเป็น reference ที่โอเคเลยคลับไมโครโฟนข้างมกรุงเทพตอบโจทย์นักศึกษามกรุงเทพนะครับ ตั้งแต่ทางเข้าเรามี display เนี่ยที่หาเพลงเนี่ยเราใช้วิธีการ touch หาเพลงนะครับ นี่คือ เลือกเพลงแล้วก็เล่นเพลงได้เลยนะครับโอเค นี่คือฟังก์ชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าที่เราโชว์ตรงนี้แบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะ เจ๋งแค่ไหนนะครับ มาตามผมมาเลยนะครับ และตอนนี้เราจะมาตะลุยที่คลับไมโครโฟนกัน ที่นี่มีทั้งหมด 18 ห้อง แต่ตอนนี้คือไซส์ M 10 ห้องนะครับ M1 ถึง M10 ที่อยู่ชั้นล่างนะครับ แล้วจะมี ไซส์กลาง แล้วก็มี VIP VVIP นะฮะเนื้อส M ต่างๆ นี่ M1 นะฮะ M1 M1 M2 นะครับไอ้ทั่วเลยครับ เดี๋ยวเรามาใช้ห้อง M4 กันนะอันนี้ M4 แล้วก็ M8 นะครับบรรยากาศ อ่ะเราเข้ามาที่ห้อง M4 กันนะครับ โอเคสำหรับเข้ามาแล้วครับ นี่คือบรรยากาศห้อง M4 ของคลับไมโครโฟนนะครับ อันนี้เครื่องเสียงนะครับ เราเก็บเครื่องเสียงไว้ในนี้นะครับpower mixer นะครับ ที่ใช้งานที่นี่คือ power mixer ไมโครโฟนแบบไร้สายนะครับ เครื่องเล่น แล้วก็ลำโพงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูชั้น2กันนะครับสำหรับห้องขนาดใหญ่ขึ้น เป็นห้อง L ไซส์ L ก็จะใหญ่ขึ้น ไซส์ L อันนี้สำหรับห้องนี้เป็นห้อง V นะครับสำหรับห้องนี้เราก็จะมีซับวูเฟอร์ด้วยนะนี่เป็นห้องไซส์ใหญ่4ไมค์อันนี้เป็น4ไมค์เลยนะครับก่อนครับนี่เป็น QR code สำหรับควบคุมคาราโอเกะเลยนะฮะนะครับ เหมือนเดิมนะฮะแต่เมื่อกี้ที่เรา present ระบบ touch นะครับผมจะเริ่ม touch เพลงนะครับ เพลงทั้งหมดจะมีแบ่งเป็นกลุ่มเพลง เพลงไทยทั้งหมด เพลงจีนอ่านไทย เพลงอังกฤษนะครับ เพลงญี่ปุ่นนะฮะเพลงเกาหลีนะครับ เพลงแดนซ์นะครับ เพลงใหม่นะครับ เพลงใหม่ฮิตติดใหม่นะครับ แล้วก็เพลงโปรดอันนี้นะครับ เพลงทั้งหมด สมมติว่ากรณีที่เข้าเพลงใหม่ก็เข้าไปดูเพลงใหม่ของเราก็นี่นะครับ เพลงอัปเดตทุกเดือนนะครับ และระบบออนไลน์ด้วยนะฮะ
อะไรตั้งเยอะแยะไม่เกิดแก่เจ็บตายไม่คล้ายกัน
ลุลามน
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ